ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ร้านทำความสะอาดกล้องและเลนส์นะคะ ถึงแล้ว ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นร้านเล็กๆ เราจะเดินข้ามถนนไป เอากล้องเข้าไปในร้าน ร้านนี้เลย ลูกค้าเขาค่อนข้างเยอะนะคะ เราเข้าไปข้างในเราไปสอบถามกัน สอบถามแล้วปัญหากล้องของเราก็คือ เขาไม่กล้าทำความสะอาดกล้องแคนนอนให้เราเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่า มันเป็นรุ่น 5DC อะค่ะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรากลับไปล้างที่กรุงเทพ ส่วนฟูจิเขารับล้างเฉพาะเลนส์ส่วน body เขาบอกว่าไม่มีปัญหา เขาบอกว่าเดี๋ยวล้างเฉพาะเลนส์ kit ให้เราเท่านั้น ส่วนค่าเสียหายเลนส์ kit 1เลนส์อยู่ที่ราคา 1,000 ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ไปแล้วค่ะ